จะมาขายเกมบอลน,นะครับเกมบอลน,นะครับ เล่งเลยนะครับ

แค่น,นี้แหละครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์คลิปด้วยนะครับ